ชวนเลยครับให้พี่เจนนี่ สำเนาบัตร13วังเล่ ขึ้นมาแล้วครับเสี่ยเม่นโครงการบ้านรักทารา โอ้ ชอบมวยเป็นชีวิตจิตใจด้วยฮะ ชอบมวยเหมือนกัน บริงานกับป๋าโจและเกี่ยวครับโปรโมเตอร์วันนี้ มีใครถ่ายรูปให้ก็บอกลูกน้องนะลูกพี่ น้ำเงินมีอาชีพ500มีอาชีพ500ป่าต้องตกเป็น 1,000 เป็น 1,000 หรือ 1,500 1,000 1,000 อาชีพ 1,000 น้ำเงิน อังคารเดช ซ้ายกับขวาขวากับซ้ายเขาอาชีพเขาอาชีพ เจ๊ตูนอาชีพ500มาฝ่ายสุดท้ายเจอของใหญ่ อังคารเดชเจ็บไม่เจ็บเท่านั้นเองครับ ปักปัก รวบจับไป แม่แดงนี่มาเก็บเอาทางด้านรถถัง รวบตีติดจับ โอ้โหมวยแต่ละคู่นี้บอกได้เลยครับว่า ได้เสียแน่ครับ มาคนที่ผ่านมาก็ มีโอกาสพลิกไปพลิกมาครับ แต่อยู่ช่วงปลายๆครับใครกินไข่ ยอดแอดของอุตรดิตถ์ครับก้าวไกล อังคารเดช หยุดทั้งคู่ครับ ไปจับ สายเตะ ก้าวไกล แม่ขอบคุณครับกับทีมงานชวนและเกี่ยวแล้วก็กรรมการวัด รวมกันกันกับสร้างสรรค์คู่มวยวันนี้ครับกับทีมงานเอบังตรัน ชับ ชับรวบชับ หมดจบก่อนครับเอาละครับต้องถามกันลูกหัวปี ไอ้ก๊อตไอ้ก๊อต แดงอุตรดิตถ์น้ำเงินพิจิตรครับ สนามกลางพิษณุโลก ปัก รวบ ชอบเด็ดเน็ต ตี ชอบ ตีกันไม่ถนัดครับ แยกออกมาก่อนครับ จอมเตะกับจอมเข่า ไล่แขน มาเกร็งข้อแขนครับอ้อดึงไม่ได้ครับอังคารเดช จับมาตัดซ้ายเปลี่ยง ก้าวไกล ตีก้าวไกลเด้งอังคารเดช รวบลัดตีก้าวไกล อ้อดูโกงครับ โกงไม่ให้จับครับแบบนี้ก้าวไกลปักหมัดซ้ายเสียบก้าวไกล ลัดเลาะเสียบก้าวไกลตีอังคารเดชเด้งก้าวไกลอังคารเดชก้าวไกล แม่หัวกะทิไอแอดครับวันนี้ ต้องขออภัยครับวันนี้มวยใหม่ๆขออภัยเลยครับก็เอาแบบหัวกะทิมาให้ชมครับไอ้ยา ซ้ายเปรี้ยง โอ้โห จับ ขจับซ้ายเปรี้ยงก้าวไกล ขวางลัดลอกเกาะตีอังคารเดชเสียบก้าวไกลตีอังคารเดชขวางกันกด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 ขวางชึบ โอ้โหสุดๆอีกแล้วครับแบบนี้ มา ให้จับ ขจับปักซ้ายเปรี้ยงก้าวไกล ต่อต่อครับอังคารเดชตบมันขวาครับตีอังคารเดชลัดลอกเกาะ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 ตอนนั้นโกงโกงโกงโอ้โห มา โยกขจับ ขจับ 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 ปักซ้ายก้าวไกลตีอังคารเดชเด้งก้าวไกลอังคารเดชหมดยกก่อนครับมาหักไปแล้วพอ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 ก่อน แม่ตามคำเรียกร้องเลยเสี่ยจ้วบอกอยากได้มวยอุตรดิตถ์มาชกหลายๆตัวหน่อย เพราะขาจรขาประจำอุตรดิตถ์เยอะ ก็มากันเยอะจริงด้วยครับวันนี้ ตั้งแต่พิชัยกันรับแลครับมากันวันนี้ ปักก้าวไกล เฮ็ดหักอังคารเดช มา ปักก้าวไกลอังคารเดชเป็ดเอาหักรวบจับเสียบก้าวไกลตีอังคารเดชเอาปักอังคารเดชหมดไม่หมดตีอังคารเดชก้าวไกลอังคารเดชเชิด เอาอีกแล้วพวกเรา ตามต่อ จับ ขจับซ้ายก้าวไกล รวบตีอังคารเดชเฮ็ดเป็ดเป็ดไอ้ยา มา สุดยอดครับแบบนี้ท่านผู้ชม จัวรถเกี่ยวจัดให้จัดไป เฮ้ย ปักปักไม่ต้องเยอะคู่แต่ละคู่ได้เสียก็โอเคแล้วครับรวบไปเสียบ ลัดเลาะไล่แขนตีอังคารเดชเอาเป็ดอังคารเดชก้าวไกลไอ้ยา เอาเข้าไป ไข่ยกไข่ยอกไข่ยกไข่บดไข่ยกไข่ยอกไข่บดเสียบก้าวไกลตีอังคารเดชตีอังคารเดชเป็ดเป็ดเอาหักตีอังคารเดชหมดไม่หมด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  โอ้โห ผู้สักซ้ายเปรี้ยงก้าวไกล ตีอังคารเดชอังคารเดชเด็ดหักก้าวไกล เฮ้ย โอ้โห ปักสับก้าวไกลอังคารเดชรวบจับหักก้าวไกล โอ้โหหมดไม่หมดขยับขยับขยับขบวนนะพี่น้อง ตามกันต่อครับสับขวาซ้ายเพื่อกับก้าวไกลตีอังคารเดชเฮ้ยโอ้โหยกสามครับ ยังเหลืออีกสองยก ปากเอาอังคารเดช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 เอาเป็นก้าวไกลไอ้ยา ไอ้ยา ยังอีกสองยกยกสี่ครับ ใครอาชีพใครบอกน้ำเงินมีอาชีพ500จากเจตูน โอ้โหสุดๆครับ ปักปัก รวบจับตี เฮ้ยล็อก แยก ยุบไม่ยุบหมดไม่หมดเท่านั้นเองครับปัก สายเพียงก้าวไกลตี เป้งอังคารเดชก้าวไกล เทพอังคารเดชอังคารเดช มา มันไม่หมดเทก้าวไกล เทเด้งเสียบตีอังคารเดชอังคารเดชก้าวไกลอังคารเดชเอาอังคารเดชก้าวไกลก้าวไกลอังคารเดชอังคารเดชเฮ้ยหมดไม่หมดหมดไม่หมดหมดไม่หมด ตามต่อ ขยับ ขยับสายเปรี้ยงก้าวไกลตีเฮ้ยเป็นเสียอังคารเดชเอาตีก้าวไกล สุดๆครับพี่น้อง ตับสายเปรี้ยงก้าวไกลเด้งอังคารเดชก้าวไกลเชิดเชิดเชิด โอ้โหหมดไม่หมดหมดไม่หมด ตามต่อ ถีบเสียก้าวไกลตีอังคารเดชเอาเด็ดตีก้าวไกลอังคารเดชเด็ดไอ้ยา โอ้โห เดินทองกินการความสัมพันธ์อย่างเหมือนเดิมพวกเราตีก้าวไกลอังคารเดชเด็ดเอาอังคารเดชเสียก้าวไกล สุดยอดครับ ให้จับปักปัดขวาเอาตีอังคารเดชเชิดเชิดหมดไม่หมดหมดไม่หมดหมดไม่หมด โอ้โหขยับไปไงต่อสับก้าวไกลตีอังคารเดชเด็ดเอาตีอังคารเดชก้าวไกลอังคารเดชเฮ้ยอังคารเดชก้าวไกลอังคารเดชหมดไม่หมดหมดไม่หมดหมดไม่หมดครับ โอ้โหสุดยอดครับท่านผู้ชมครับ มาสับเอาก้าวไกลจะดันตีอังคารเดชก้าวไกลอังคารเดชก้าวไกลขวาง ตาต่อพี่น้อง ผมจับ ปักสายเพื่อก้าวไกลอังคารเดช ตีอังคารเดชไอ้จ๋า2 นาทีสุดท้ายครับ ตามกันต่อครับ ดูกันไปเชียร์กันไป นี่จับปักปักเสียบติดเอาหักโอ้โห ปัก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 ปิดเชิบเชิบปิดเชิบปิดเชิบปิด เข้าหาต่อครับปัก อังคาเดชอังคาเดชก้าวไกลเดชอังคาเดชก้าวไกล โอ้โห สับก้าวไกลเสียบก้าวไกล เฮิบอังคาเดชเชฟเสียบก้าวไกล เทบเสียบปับเชฟเชฟเชฟโอ้โห เตะเร่งตามโพลรัว ปักไอ้ยา แม่ โอ้โห สุดยอดครับ
เดินเลยตามเลย เมื่อกี้ให้แล้วน่ะ
หมดจอกสุดท้ายครับโอ้โห สุดยอดทั้งคู่ ขอบคุณนักมวย มีภาคต่อไปแน่นอนครับคู่นี้ สุดยอดครับ นะครับใบหนึ่งใบสองแล้วใบสุดท้ายครับ แดงครับก้าวไกลป๋องเซเว่นฟาร์ม โอ้หักปากกาเซียนอีกแล้วเรา